วอลเลย์บอลหญิงไทยพัฒนาอย่างไรจึงไปได้ไกลกว่าฟุตบอล ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ในอดีตเคยมีคำกล่าวว่าคนไทยเล่นกีฬาเป็นทีมไม่เก่ง ถนัดแต่ประเภทบุคคล เมื่อรวมเป็นทีมไม่สามารถไปถึงระดับโลกได้ ใครจะคาดคิดว่าวอลเลย์บอลหญิงจะทลายคำปรามาสคำสบประมาทนักกีฬาไทยตัวแค่นี้จะไปสู้อะไรใครเขาได้ เริ่มจากการได้ไปเล่นเวิลด์แชมเปี้ยนชิพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เทียบได้กับฟุตบอลโลก ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุครุ่งเรือง ต่อจากนั้นมาวอลเลย์บอลหญิงไทย มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบการยืนระยะมาสู่วันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผลัดใบเปลี่ยนถ่ายนักกีฬามาหลายชุด ผ่านการดูถูกว่าหมดยุคเจ็ดเซียน วงการลูกยางคงจอดป้าย แต่วันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าสาวไทยเลือดใหม่แกร่งขึ้น ถึงขั้นชนะทีมแรงกิ้งสูงกว่าได้เป็นว่าเล่น ไปดูกันว่าวอลเลย์บอลไทยเขาพัฒนากันอย่างไร ทำไมจึงได้ปังขนาดนี้ หนึ่ง สร้างทายาทแต่ละตำแหน่ง จุดแข็งของวอลเลย์บอลหญิงสามารถแข่งทัวร์นาเมนต์แต่ละครั้ง ไม่ต้องวิ่งหานักกีฬา ประเภทแข่งเดือนหน้ายังไม่รู้จะส่งใครไปแข่ง วอลเลย์บอลไทยเขาไม่ทำอย่างนั้น เพราะแต่ละตำแหน่งมีการหาดาวรุ่งช้างเผือก ตั้งแต่อายุยังน้อย ตำแหน่งมือเซต ตำแหน่งมือตบ ตำแหน่งลิเบโร และอื่นๆ มีทายาทเป็นตัวตายตัวแทนให้กับรุ่นพี่ ผู้เล่นเนชั่นลีกชุดนี้ แฟนวอลเลย์บอลรู้จักตั้งแต่หลายคนยังอยู่มัธยม เช่น เพียวอัชราพรคงยศ เด่นตั้งแต่ได้ตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยม พี อี เอ Junior ตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบ คุ้นหน้าทุกคนและรู้มานานแล้วว่าอนาคตใครจะแทนใคร รุ่นพี่ปลดระวาง รุ่นน้องก็เข้ามาสานต่อ มีแต่กองเชียร์กีฬาอื่นวงนอกเท่านั้นที่ไม่รู้ว่าเขาวางทายาทกันมาเป็น สิบ ปีแล้ว มีเจเนเรชั่นต่อไปอยู่ในระดับเยาวชน ส่งไม้กันตำแหน่งต่อตำแหน่ง สร้างนักกีฬาป้อนเข้าสู่ระบบได้อย่างไม่ติดขัด สอง ไม่ฝืนวัฒนธรรมนักกีฬา เมื่อเข้าใจว่านักกีฬาไทยมีบริบทเฉพาะตัว สนุกสนานเฮฮา ลองหลับตานึกภาพ หากเราเอาโค้ชนอก สีหน้าบึ้งตึง ระหว่างซ้อมต้องจริงจังห้ามหัวเราะ นักกีฬาพลาดตะโกนด่า พวกคุณยิ้มกันทำไม ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ไม่ได้บอกว่านักกีฬาเราจะด่าไม่ได้ เพราะนักกีฬาเราโดนโค้ชออสกับโค้ชด่วนด่ามาแล้วทั้งนั้น ที่ต้องการสื่อคือการจัดหาผู้ฝึกสอน วอลเลย์บอลจะเน้นคนที่เข้าใจนักกีฬา ไม่ได้เน้นโปรไฟล์ตัวบุคคลแบบฟุตบอล เดี๋ยวโค้ชอังกฤษโค้ชเซอร์เบีย สักพักลองใช้โค้ชญี่ปุ่น ไม่นานกลับมาเป็นบราซิลอีกแล้ว โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของนักกีฬา ต่างจากวอลเลย์บอลที่เข้าใจคนไทยด้วยกัน นี่แหละสามารถเค้นศักยภาพนักกีฬาได้ดีที่สุด ดี เอ็น เอ ไทยในสายเลือดเท่านั้นจะรู้ว่ารอยยิ้มในนาทีวิกฤตสามารถพาพวกเธอผ่านช่วงเวลาเลวร้ายได้อย่างไร หากใช้โค้ชนอกเขาคงไม่มีวันเข้าใจในสิ่งนี้ สาม โค้ชทำงานได้เต็มที่ จากโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรถึงโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล มีสิ่งที่โค้ชทุกคนใฝ่ฝันคืออำนาจในการสร้างทีม ถึงตรงนี้อาจมีใครเห็นแย้งบ้าง แต่เชื่อเถอะว่าวอลเลย์บอลดูดีกว่าเยอะเลย ถ้าเปรียบเป็นสามก๊กคือรู้จักใช้คน รู้ว่าต้องให้อำนาจกับใคร และที่สำคัญใกล้ชิดกับทีม เยี่ยมเด็กๆถึงสนามซ้อม ไม่มีใครต้องถามว่าไปอยู่ไหน คงไม่ขยายความนะ เพราะถึงตรงนี้แฟนบอลคงทราบดี สี่ แฟนวอลเลย์บอลรู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไร ก่อนแข่งมีบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แฟนคลับเปิดวอลสนั่นห้องวอลเลย์คนนู้นควรติดคนนี้ควรตัวจริง แต่เมื่อประกาศรายชื่อ final ถึงเวลาลงสนามจริง แฟนคลับทุกคนจะปรับสถานะเป็นโหมดเชียร์ไทย รวมใจเป็นหนึ่งเดียว support นักกีฬาไทย ยามแพ้ไม่ซ้ำเติม คอยเป็นเกราะปกป้อง วอลเลย์บอลเขาไม่มีนะประเภทแพ้แล้วตามกระทืบจมดิน จนนักกีฬามาอ่านแล้วหมดกำลังใจ ในช่วงเวลาทัวร์นาเมนต์ใหญ่เราจึงไม่ค่อยเห็นแฟนวอลเลย์บอลแตกแถว เพราะทุกคนรู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไร เมื่อเป้าหมายเดินหน้าจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ห้า ไม่มีวิธีลัดสร้างทีมด้วยความอดทน ไม่ทำตามเสียงเชียร์ นักตบแต่ละคนล้วนผ่านช่วงเวลาบ่มเพาะกระดูก ถูกส่งลงสนามเป็นตัวสอดแทรก อย่างค่อยเป็นค่อยไป หากไม่ติดตามวอลเลย์บอล อาจเห็นว่าทำไมพวกตัวเก่าไม่เล่นลีกสักที ไม่มีนักกีฬารุ่นใหม่กันหรือ หารู้ไม่ว่านี่คือวิธีสร้างทีม รุ่นพี่แต่ละคนเป็นเหมือนโค้ชคอยเป็นต้นแบบให้รุ่นน้องแบบตัวต่อตัวในสนาม จนวันนี้ทุกอย่างสุกงอมได้ที่ ทั้งหมดมีประสบการณ์ระดับสูง ถึงเวลาปล่อยนกน้อยจับปีกแม่บินออกจากรัง ทั้งหมดเป็นไปตามขั้นตอน ไม่ใช้ทางรัฐ ไม่ใช้ความใจร้อน ผลงานจึงออกมาดีอย่างที่เห็น แทบมองไม่ออกเลยว่านี่คือรอยต่อของทีมชาติ ทั้งหมดที่กล่าวไป ฟุตบอลไทยทำตรงข้ามกันทุกอย่าง แผนการสร้างทีมระยะยาวไม่มีให้เห็น ถึงทัวร์นาเมนต์วิ่งหานักฟุตบอลกันที ถึงวันหน้าเปลี่ยนอีก ไปทุ่มกับรายการเล็กๆ จนกระทบเป็นลูกโซ่ แฟนบอลได้แต่อิจฉาวอลเลย์บอลหญิงไทย วันนี้เดินหน้าสับบนแคทวอล์กเวทีโลกแบบเต็มตัว บางทีควรต้องชะเง้อชายตามองบ้างว่าเขาทำอะไร ทำแบบไหน และทำอย่างไร เป็นโมเดลสร้างกีฬาไทยที่น่าสนใจ ได้แต่หวังว่าสักวันฟุตบอลไทยจะทำได้อย่างนี้บ้าง แต่จะมีวันนั้นหรือไม่คงต้องติดตามให้กำลังใจกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหงส์ดรุณ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ